ดีเมาเรือ
พลตำรวจเอกสมศักดิ์จันทพิงค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์พร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของอบจ.
อยู่ร้านไหนเนี่ย ก่อนทอดปลาเห็ดขายริมถนนเนี่ยนะเมื่อก่อนเนี่ยทอดปลาเห็ดขายริมถนน เอาเอาสีน้ำเงินออกมาก่อน
นครสวรรค์นำเรือพลาสติก ห้าสิบ ลำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะคะ
ให้หมาก่อนสดใส อ๋อเอ อนี่ละ ไหวเลย
หลังจากที่มี
โอ้โห
น้ำจากคลองสาขาแม่น้ำยมเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำในตำบลบางเคียนอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์แล้วทำให้หลายหมู่บ้านได้รับผลกระทบโดยเฉพาะบ้านลาดหมู่สามและหมู่สิบสามตำบลบางเคียนระดับน้ำสูงกว่า
มาเอาเองได้
ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ ชาวบ้านนับสิบครัวเรือนกำลังเดือดร้อนต้องใช้เรือเป็นพาหนะเข้าออกแทนการเดินทางบนถนน ชาวบ้านก็บอกว่าระดับน้ำในพื้นที่ยังคงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามีน้ำเหนือจากพิษณุโลกและพิจิตรที่ไหลมาสมทบเข้าสู่พื้นที่คาดว่าสถานการณ์อาจจะรุนแรงขึ้นถ้ามีปริมาณน้ำหลากลงมาเติมแล้วมีฝนตกในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งชาวบ้านก็เดือดร้อนมากในการเข้าออกบ้าน ที่พิษณุโลกนะคะทางเทศบาลและชลประทานพิษณุโลกได้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำหลังจากที่ระดับน้ำในแม่น้ำน่านสูงขึ้นต่อเนื่องมีการติดตั้งเครื่องสูบน้ำตามจุดเสี่ยงปิดกั้นท่อระบายน้ำในจุดต่ำเอาไว้ทั้งหมดเพื่อป้องกันน้ำไหลย้อนกลับเข้าท่อระบายน้ำส่วนทางชลประทานจังหวัดพิษณุโลกบอกว่าน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นนั้นมาจากฝนที่ตกทางเหนือประกอบกับเขื่อนสิริกิติ์มีการระบายน้ำลงมาค่ะจากเดิมระบายน้ำวันละ ห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรปรับลดเป็นวันละ ห้าสิบถึงสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรพยายามไม่ให้กระทบกับประชาชนในพื้นที่ค่ะ